เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าเสือกับลูกน้อยเล่นนำกัน พู้นเพิ่นหม่นกินนมแม่เบิ่ง พู้นเพิ่นหม่นกินนมแม่เพิ่น เบิ่งพี่น้อง ได้โอกาสหิวนมเบิ่งเพิ่นซุกหน้ากินนมแม่เพิ่น เจ้าเสือน้อยกินนมเบิ่งเบิ่งพี่น้องเป็นตารักตารักพู้นเพิ่นนอนให้ลูกกินนม มีความสุข ดูดนม เบิ่งเบิ่งท่านอนเจ้าเสือนอนให้ลูกกินนมพี่น้อง พู้นเจ้าเสือน้อยไปเดินไปไกลไกลสิหนีบ่ เบิ่งท่าดูดนมแม่ ท่าดูดนมแม่เพิ่นดูดจ๊อบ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 อยู่พี่น้องเบิ่งนะ อืม มีน้ำซ้ำบ่ล่ะ ดูดใหญ่เลยพู้นน่ะ เจ้าเสือ เจ้าเสือน้อยดูดนมหมูเป็นตารักแท้พี่น้องเบิ่งนะ พู้นเหยียดขาคิงนิ่งอยู่ นี่ล่ะความรักความผูกพันแม่กับลูกพี่น้องเอ้ยบ่ว่าเสือบ่ว่าคนเบิ่งแหน่ เจ้าเสือ แมวเด้พี่น้องบ่แม่นเสืออีหลีเดะแมว ป้าเดือนตั้งชื่อว่าเจ้าเสือซื่อ ป้าเดือนเห็นลายเขาคือเสือก็เลยตั้งชื่อว่าเสือ ป้าเดือนก็เลยเอิ้นเจ้าเสือติดปากพี่น้องเอ้ย อันตัวน้อยนี่ป้าเดือนเจ้าเสือน้อยพี่น้อง เบิ่งท่านั่ง ท่านั่งดูดนม เขาดูดนมแม่เขา บ้านเราอั่นก็สิเอิ้นอั่น อั่นลูกใหญ่แล้วเขาเอิ้นว่าลูกยังฮีดนมแม่อยู่สิว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ เพราะว่าบ้านเราเอิ้นจั่งซั้นเดะ เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนพาไปเบิ่งใกล้ใกล้ อย่า พาไปเบิ่งใกล้ใกล้โอ้ยเบิ่งแหน่มีความสุขหลาย พู้น พู้นซุกหน้าใส่นมแม่ พู้นเบิ่งแหน่ แต่กี้ไปใกล้จั่งซี้บ่ได้เดะเขาแล่นหนี ช่วงหลังหลังนี่เวลาป้าเดือนนั่งอยู่ในครัวนะ ยามเขาหิวคักคักเขามาซุก มาใกล้ใกล้อั่นขากางเกงแล้วก็ เอาเอา มือเขาน่ะค่อยเขี่ยค่อยเขี่ยบางทีเขาก็เอานั่น เล่น เล่นไปเล่นมา ลางเทื่ออั่น ดึงฮอดถุงเท้าป้าเดือนลางเทื่อเอาปากงับ บางทีก็เจ็บ เพราะฟันเขาคมกับเล็บเขาคมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งท่าเขานอนหลังโก่งโคงโหน่งอยู่พี่น้อง นี่ล่ะแมว แมวจร มื้อนี้คือบ่ไปทางไหนบุฝนตกรินติเสือหะ นี่บ่ไปทางไหน ฝนตกรินเลยบ่พากันไปไสเลยมื้อนี้อยู่นี่เบิดมื้อเลย กินนมเสยเลย เบิ่งแหน่เป็นตาฮักตาฮักพี่น้องเอ้ย ได้ใกล้ชิดป้าเดือนนึกว่าสิบ่ได้เห็นลูกเขาแล้ว นึกว่าเขาสิบ่พาลูกมาให้เห็นแล้ว หลายคอกบ่พามาเห็นจักเทื่อ หัวแต่เห็นคอกนี้แล้วมีตัวเดียว คือสิแม่นรอดตัวเดียวล่ะท่า จั่งค่อยนำลูกมาเข้าบ้าน มาทีแรกลูกบ่อันนั้นเดะ ลูกบ่มาใกล้เดะ ลี้ว่าซั้น เบิ่งเบิ่ง พู้นเขาปิ้นท้องปานด่าน พู้นเพิ่นแม่ปิ้นท้องไปยังคุมอั่นกินนมแม่อยู่ เบิ่งแหน่ เบิ่งพู้นพี่น้อง เพิ่นยังอั่นนั่นกินนมแม่เสยเลย พู้น ป้าเดือนสิจบท่านี้ท่างามงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เบิ่งป้าเดือนให้เบิ่งแมวน้อยกินนมพี่น้อง เบิ่งเพิ่นคาบแม่เพิ่นกินนม โอ้ ท่านี้เป็นตาฮักแท้เนาะนี่เนาะ เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลก์ทุกเลิฟ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เตือนใหม่มาก็ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend Thank you Thank you see you next time ไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ค่ะ หวัดดีค่ะ